วัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดู รถ Ford Ranger นะคะ 4 ประตูนะคะ ติดแร็คทรง RR04B สีดำนะคะ ขนาดเมตรคูณเมตร30 cm นะคะ คานขวางนะคะ 03 สีบอไอสีดำนะคะ คันนี้ลูกค้าติดออนิ่งเพิ่มด้วยนะคะ จะมีชุดติดตั้งออนิ่งอยู่ด้านข้าง นะคะ คันนี้นะคะเขาลูกค้าเคยมาหาเราหนึ่งครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งแรกลูกค้ามีถาดมาอยู่แล้ว เป็นถาดแหลกตะแกรงเหล็กนะคะ ซึ่งลูกค้าบอกเสียงมันดังมากเลยมาเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นแหลกอลูมิเนียมของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวถ่ายด้านบนให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ ทรง RR04B สีดำนะคะ ขนาดเมตรคูณเมตร30 cm นะคะคานขวาง 03 สีดำนะคะ มีฉายาว่าเจ้าปีกเครื่องบินนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ สวยสดงดงามมากค่ะ นะแข็งแรงนะคะ
คือจะไม่มานานแล้วล่ะเขาจะพื้นที่อ่ะ
นี่สวยมาก
มีเลย
สวยมาก เห็นไหม
ไหนๆเก็บพื้นที่แล้วอ่ะผมว่า
นะ
ด้านข้างดูไม่รู้ แต่ถ้ามองหน้าปั๊บมันจะเห็น
สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ
โอ้ยราคากันเลย
สวยงามค่ะ ที่เห็นยื่นออกมาข้างๆ นี่คือเป็นชุดติดตั้งออนนิ่งนะคะ นี่ เราเซ็ตให้ทุกอย่างสวยสดงดงาม
ทำยางใหม่หมดเลย